มาติดตามการปลูกผมครั้งที่2ของครูแอนกันครับ อย่างแรกนะครับ เขาก็จะให้เราชั่งน้ำหนักก่อนนะ แล้วก็วัดความดันของเรา พนักงานที่นี่เขาแบ่งเป็นแผนก ดูแลดีมากๆครับ ขณะที่รอพบคุณหมอโจ เขาจะให้ครูแอนใส่หมวกใบนี้ครับ เรียกว่าหมวกเลเซอร์ ใส่ประมาณ 20 นาที เขาจะช่วยกระตุ้นผมหนา บอกกลับผมบาง ถือว่าเป็นสุดยอดนวัตกรรมเลย
ใส่หมวกมหัศจรรย์ กระตุ้นรากผม ทำให้รากผมแข็งแรง นั่งมาเถอะครึ่งชั่วโมง
20-30 นาทีนะครับ พี่พนักงานเขาก็จะแนะนำนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้าง และเราตอนนี้ก็ถึงเวลาพบคุณหมอแล้ว คุณหมอก็จะวินิจฉัยแล้วให้ทรีทเมนต์นะครับ คุณหมอใจดีมากๆ เป็นกันเองสุดๆเลยครับ หลังจากให้ทรีทเมนต์เรียบร้อย เขาก็จะให้เป็นแชมพูปลูกผมมา อันนี้คือผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ยังดูแลครูเจี๊ยบด้วย หากใครมีปัญหาเรื่องผมหรือผิวพรรณสามารถมาปรึกษาได้ที่ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเลยนะ หากใครอยากมาให้บอกว่ามาจากคลิปครูแอนได้รับส่วนลดไปเลย 5% นะครับ ขอบคุณคลินิกมากๆเลยนะครับ มากันเยอะๆนะ